ไก่ ภาษิต เคลียร์ชัดไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวที่ถูกเลย์ออฟจากช่อง สาม แม้มีข่าวฝ่ายข่าวโดนหนักที่สุด กลายเป็นกระแสร้อนแรงในวงการสื่อหลังมีข่าวลือว่าช่อง สาม ดำเนินการเลย์ออฟพนักงานเพื่อลดค่าใช้จ่ายองค์กรลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยฝ่ายข่าวได้รับผลกระทบหนักที่สุดมีการปลดพนักงานทุกระดับตั้งแต่บรรณาธิการจนถึงผู้ช่วยช่างภาพซึ่งข่าวยังระบุว่ามีผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่อยู่ในรายชื่อถูกเลย์ออฟจนทำให้หลายคนลุ้นหนักว่าบุคคลนั้นจะเป็นใคร หนึ่งในชื่อที่ถูกจับตามองคือไก่ ภาษิต อภิญญาวาทผู้ประกาศข่าวมากประสบการณ์ของช่อง สาม โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยผ่านสื่อว่าแม้ตนจะรู้สึกกังวลจากการได้รับข้อความแจ้งในไลน์ระหว่างจัดรายการแต่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าตนไม่ใช่หนึ่งในพนักงานที่ถูกเลิกจ้างและยังคงปฏิบัติหน้าที่ในรายการตามปกติ ไก่ ภาษิตยืนยันว่าเขาจะยังทำหน้าที่ผู้ประกาศในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรายการเรื่องเด่นเย็นนี้หลังไมค์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงและย้ำว่าตนไม่ได้รับอีเมลแจ้งเลิกจ้างใดๆทำให้แฟนข่าวของช่อง สาม สามารถติดตามการรายงานของเขาได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามกระแสความสนใจยังคงพุ่งไปที่คำถามว่าผู้ประกาศข่าวคนดังที่ถูกเลย์ออฟเป็นใครซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยชื่อออกมาอย่างชัดเจน แต่เหตุการณ์นี้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับวงการข่าวไทยพร้อมทั้งสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงที่หลายองค์กรต้องเผชิญในยุคที่สื่อดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญ สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่บุคลากรในวงการข่าวต้องเผชิญแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงถึงความมั่นใจและความตั้งใจของผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างไก่ ภาษิตที่พร้อมเดินหน้าทำงานต่อไปอย่างมืออาชีพ